ครับสวัสดีครับ ผมสุวิทย์ มุกดาภิรมย์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่งครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาพบกับคณะคุณครูและทางมูลนิธิโรงเรียนสตาร์ฟิชคันทรีโฮมนะครับ ก็อันเนื่องมาจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่งนะครับ ได้มีโรงเรียนที่อยู่ในโครงการ แล้วได้เข้าร่วมโครงการกับมูลนิธิมานะครับ โดยในรุ่นที่หนึ่งนั้นนะครับ เราได้มีโรงเรียนในสังกัดเรานะครับจำนวนสองโรงเรียนก็คือโรงเรียนวัดเหมืองง่า และก็โรงเรียนวัดขี้เหล็กนะครับ และถัดจากนั้นมานะครับก็ได้รับการประสานจากสำนักนวัตกรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับว่ามีโรงเรียนในสพป.ลำพูนเขตหนึ่งนะครับที่มีความต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการสนับสนุนการพัฒนาครูนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ก็จึงได้แจ้งนะครับให้กับทางโรงเรียนเพื่อเข้าร่วมโครงการ ซึ่งในรุ่นที่สองนะครับมีโรงเรียนทั้งหมดอยู่ สิบสาม โรงเรียนด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ทางมูลนิธิต้องการ และก็โดยเฉพาะนะครับความมุ่งมั่นของทางผู้บริหารโรงเรียนคณะคุณครู ตรงนี้เองครับเราจึงได้ทำโครงการทั้งนี้นะครับ อย่างที่พวกเราทราบกันว่าทางมูลนิธินะครับ ได้มีความมุ่งหวังนะครับที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ประจวบกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่งของเราเองนะครับ ก็มีความมุ่งหวังในการจะที่จะพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ดังนั้นนะครับ จากการที่เรามีเป้าหมายร่วมกัน ก็จึงทำให้มีโรงเรียนนะครับ ทั้งรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองนั้นนะครับ ได้เสนอโครงการรายละเอียด และได้จัดทำนะครับ อาทิเช่น โรงเรียนวัดเหมืองง่านะครับ ได้ดำเนินการเกี่ยวกับการสืบสานประเพณีท้องถิ่น บูรณาการจัดการจัดกิจกรรมเพื่อเพิ่มทักษะด้านอาชีพในการทำขนมไทย และโรงเรียนวัดขี้เหล็กนะครับ ในรุ่นที่หนึ่งก็ได้มีการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ เพื่อให้นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และมุ่งพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ จากสองกิจกรรมนี้ของสองโรงเรียน ก็จึงทำให้นะครับทางโรงเรียนได้ดำเนินการโดยเฉพาะการที่จะทำให้ผู้เรียนนั้นนะครับ มีการเรียนรู้สอดคล้องกับนะครับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการที่เราต้องการที่จะทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนั้นให้สูงยิ่งขึ้น ความร่วมมือจากตรงนี้เองที่ทางมูลนิธินะครับได้สนับสนุนโรงเรียนของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนทั้งสองรุ่นนะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่สองนั้นเราได้มีกิจกรรมที่เป็นความต้องการอันเนื่องมาจากทางโรงเรียนเอง ก็อาทิเช่นโรงเรียนบ้านแม่เมยนะครับ ได้นำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรน้อยสู่การสร้างอาชีพ โรงเรียนบ้านดอยคำนะครับ เทคโนโลยีรุ่นเยาว์ส่งเสริมงานอาชีพ โรงเรียนบ้านดอนดอยแก้วนะครับ พัฒนาทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านร้องเรือนะครับ ผู้นำรุ่นเยาว์สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนวัดสันขยอมนะครับ ส่งเสริมทักษะอาชีพสู่อนาคตที่สดใส โรงเรียนบ้านห้วยไทรพัฒนาทักษะอาชีพด้วยหัวใจสู่วิถีความพอเพียง โรงเรียนวัดป่าตึงห้วยยาบกันคือการนำดนตรีและภูมิปัญญาสู่ทักษะชีวิต โรงเรียนวัดบ้านม้ารักชุมชน ฝึกฝนสู่อาชีพ โรงเรียนบ้านหนองเงือกฝ้ายเพื่ออาชีพ โรงเรียนวัดหนองซิวตามรอยพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพได้ โรงเรียนวัดป่าสัก ทักษะความรู้คู่ทักษะชีวิตนะครับ โรงเรียนบ้านน้ำดิบส่งเสริมการเรียนรู้มุ่งสู่นักสร้างสรรค์ โรงเรียนตำบลลิงปิงสร้างสรรค์งานอาชีพสู่นักธุรกิจน้อยในศตวรรษ ยี่สิบเอ็ด ความหลากหลายจากตรงนี้เองนะครับ ก็จึงทำให้เป็นความร่วมมือเพื่อยกระดับคุณภาพของโรงเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ อันเนื่องมาจากเป็นความเป้าหมายความต้องการของกองทุนเพื่อสร้างความเสมอภาคนะครับ ที่ต้องการจะให้เกิดกับผู้เรียน จากสิ่งเหล่านี้เองนะครับ จึงจะต้องมีการสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินการของโครงการ และอีกส่วนหนึ่งในการที่จะนำไปสู่การปฏิบัติได้ นั่นก็คือการที่ทางผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ผู้ที่จะเป็นผู้ช่วยเหลือการดำเนินการ และครูวิชาการนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่จะช่วยเหลือนั้นที่เราเรียกว่าแอดมินนั้นนะครับ ก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้โครงการของเรานั้นสำเร็จตามเป้าหมาย โดยความมุ่งหวังที่ต้องการที่จะลดภาระงานของครูนะครับ มีการบูรณาการของการดำเนินการในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรนะครับ การที่จะทำให้ผู้เรียนมีทักษะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะครับ เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่ทางผู้บริหารคณะคุณครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็จะต้องมีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนนั้น สิ่งจำเป็นที่สุดนั่นก็คือการที่เราจะต้องมีฐานข้อมูล ในการที่จะนำเอาไปใช้ในการต่อยอดของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการสร้างความรู้ความเข้าใจ การที่จะมีภาคีเครือข่าย การที่เราจะต้องนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้นำเอาไปใช้จะได้จริงนะครับ ถ้าหากว่าคุณครูนะครับ ท่านผู้บริหารผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้เห็นความจำเป็นและความสำคัญของนวัตกรรม เพื่อจะลดภาระงานของครู เพิ่มคุณภาพของผู้เรียน ก็จะทำให้เป็นกลไกหนึ่ง ที่จะช่วยทำให้มีการยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษา และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ในการที่จะเก็บข้อมูลสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็จะต้องมีกระบวนการของการรวบรวมข้อมูลนะครับ ซึ่งในการที่เราจะได้ข้อมูลนั้นนะครับ เราก็จะต้องมีการศึกษานะครับ หาข้อมูลที่จำเป็น อาทิเช่นเรื่องการมาเรียนของนักเรียนนะครับ ข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคล ผลการเรียนนะครับ ความก้าวหน้า จุดพัฒนาของผู้เรียน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะนำเอาไปใช้เพื่อการปรับปรุงพัฒนา ทำให้นักเรียนนั้นนะครับ ได้มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จากการดำเนินการในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ซึ่งผู้ที่มีส่วนสร้างความเข้าใจและขับเคลื่อนทำให้การดำเนินการของโครงการและทางหน่วยงานต้นสังกัดนั้นได้เกิดขึ้นก็คือท่านผู้บริหาร ท่านผู้บริหารจะต้องเป็นหลักสำคัญในการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจ การนิเทศติดตามการช่วยเข้าควบคุมดูแลการระบบจัดระบบงานนั้นให้เป็นระบบ และอำนวยความสะดวกให้กับคณะคุณครูในการปฏิบัติงาน ถ้าหากว่าท่านผู้บริหารนะครับ ได้ดำเนินการตามขั้นตอนวิธีการที่ เป็นการดำเนินการร่วมกันแล้ว สร้างข้อตกลงร่วมกันแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นหลักประกันส่วนหนึ่งในเรื่องของระบบบริหารที่ต้องการที่จะลดภาระของงานของครู การสร้างงานให้เป็นระบบ และการนำเอาข้อมูลไปใช้เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ในวิชาการเรียนนะครับ การเรียนรู้ซึ่งเป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นความต้องการของทางมูลนิธิที่ต้องการจะช่วยทำให้หน่วยงานทางการศึกษาของเรานั้นนะครับ ได้มีการดำเนินการโดยนำเอาผลของการพัฒนาผู้เรียนนั้นนะครับ ไปเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ตามหลักสูตรที่กำหนด ถามว่าโครงการที่มูลนิธิทำนั้นเป็นการเพิ่มภาระให้กับคุณครูหรือไม่นะครับ ผมก็อยากให้ทางท่านผู้บริหารคณะครูนะครับ ได้ทราบว่าในกระบวนการที่พวกเราได้ทราบกันนั้นนะครับ เราต้องสร้างความมั่นใจและสร้างระบบว่าตรงนี้นะครับเป็นการบูรณาการเป็นการเสริมต่อยอดในเรื่องการจัดการเรียนการสอนของคณะคุณครู ซึ่งทางโครงการเองทางมูลนิธิเองนะครับ ก็จะมีงบประมาณที่จะทำให้คุณครูของเรานั้นนะครับ ได้พัฒนานวัตกรรมเหมือนที่โรงเรียนได้นำเสนอโครงการ และสุดท้ายที่สุดนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะไปเกิดกับผู้เรียน ดังนั้นกลไกที่จะทำให้การใช้เทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนนั้น ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ตั้งแต่ท่านผู้บริหารคณะคุณครูนะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการบริหารจัดการในภาคของโรงเรียนและในชั้นเรียนนะครับ โดยเฉพาะชั้นเรียนนั้น คุณครูก็จะต้องมีข้อมูลของนักเรียนรายบุคคลนะครับ และมีการต่อยอดเพื่อให้นักเรียนนั้นได้มีทักษะที่จำเป็นจะนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน และการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่องในโอกาสข้างหน้าต่อไป ผมจึงขอเป็นกำลังใจนะครับว่าสิ่งที่ทางมูลนิธิโครงการนะครับที่ได้กำหนดร่วมกับทางสำนักงานเขต โดยเฉพาะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่งนะครับ ได้รับจากรุ่นหนึ่งและรุ่นที่สองก็กำลังดำเนินการ หลายโรงเรียนนะครับได้มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ และที่สำคัญที่สุดที่ผมได้จากคณะคุณครูจากการติดตามด้วยตนเองนะครับ คณะคุณครูก็บอกว่าสิ่งที่ทางมูลนิธิได้มาช่วยนั้นทำให้ทางโรงเรียนสามารถที่จะเสริมให้กับผู้เรียนจากจุดที่งบประมาณในส่วนของเงินรายหัวของเรานั้นอาจจะมีค่อนข้างจำกัด แต่เงินในส่วนที่ทางมูลนิธิได้มาเสริมตรงนี้ทำให้ มีการต่อยอดทำให้ผู้เรียนนั้นได้รับทักษะ โดยเฉพาะการจัดหาอุปกรณ์และสื่อที่จำเป็นสำหรับพัฒนาผู้เรียน ซึ่งผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางมูลนิธิ และก็ขอให้เป็นกำลังใจกับคณะลงคณะคุณครูท่านผู้บริหารและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะช่วยทำให้มูลนิธินะครับร่วมกับทางหน่วยงานของเราเองนั้นได้จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพในโอกาสข้างหน้าต่อไป ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ